สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ของช่องน้องหอมทุกๆคนเลยนะคะ ใหม่ซุงค่ะนะคะ มาในคลิปนี้นะคะ ก็มาบรรยากาศในยามค่ำคืนนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะ น้องหอมก็จะมา reaction คลิปอีกเช่นเคยนะคะ ก็เนื่องจากว่ามีพี่ FC ของช่องน้องหอมนะคะ ก็ขอมาหลากหลายคลิปมากเลยนะคะ ก็เคยขอมาก่อนหน้านั้นก็มีนะคะ แล้วก็คลิปล่าสุดก็มีนะคะ ก็บอกว่าอยากให้น้องหอมมา reaction วอลเลย์บอลหญิงแข่งกับทีมชาติอื่นๆให้ดูหน่อยนะคะ แล้วก็คือแบบว่า ก่อนหน้านั้นน้องหอมก็เคยถ่ายทำน้องหอมก็เคยแบบ reaction คลิปที่เกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่แข่งขันกับทีมชาติอื่นนะคะ ก็เคยทำหลายคลิปติดต่อกันเลยนะคะ เนื่องจากว่าช่วงหลังนี้ทำไมถึง น้องหอมไม่ได้ทำต่อนะคะ ก็แบบมี FC ขอมานะคะ บอกว่าอยากให้น้องหอม reaction คลิปต่างๆ แล้วก็แบบวิถีชีวิตบ้านนอกของน้องหอมให้ดูมากกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ น้องหอมก็เลยเข้าใจว่า แบบ ยังไงพี่ๆหลายคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบเรื่องนี้เหมือนกัน บางคนก็อาจจะชอบวอลเลย์บอลชอบเกมการกีฬานะคะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะคะ น้องหอมก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายทำต่อไปนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ น้องหอมก็เลยจะมาทำตามคำขอที่มีพี่ FC หลากหลายคนที่ขอเข้ามานะคะ ก็จะมาทำตามคำขออีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ในคลิปหน้าสุดนี้นะคะ ก็มีพี่ FC นะคะ ส่งคอมเมนต์เข้ามานะคะ ก็บอกว่านะคะ น้องหอมนะคะ อยากให้น้องหอม reaction วอลเลย์บอลหญิงนะคะ จะแพ้หรือชนะตุรกีนะคะ ก็อยากให้น้องหอมช่วย react ให้ดูหน่อยนะคะ ก็เลยแบบขอมานะคะ น้องหอมก็เลยอยากจะจัดตามคำขอนะคะ ถ้าไม่ได้แบบขอมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำตาม ไม่ได้แบบทำให้อะไรเงี้ย กลัวว่าจะน้อยใจเอานะคะ ก็นะมาในวันนี้นะคะ น้องหอมก็เลยจะมาจัดตามคำขอที่ PFC หลายคนขอเข้ามานั่นเองนะคะ ก็คือขอมาเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 14 พอดีนะคะ วันที่ 14 ที่ไทยจะแข่งกับตุรกีนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะที่น้องหอมถ่ายทำอยู่คือเป็นเวลา 1 ทุ่มนั่นเองนะคะ เวลา 4 ทุ่มนะคะ ก็ไทยจะแข่งกับ ตุรกีนะคะ ก็แต่ว่าก่อนนี้แต่ว่าตอนนี้นะคะ น้องหอมจะมา reaction อะไรนะคะ ก็คือว่ามาดูมาส่องคอมเมนต์ชาวโลกกันก่อนนะคะ ก่อนที่ไทยจะพบกับตุรกีนะคะ ว่าชาวโลกคิดยังไงนะคะ ที่แบบไทยจะแข่งขันกับตุรกีและต่างคนแต่ละคนก็ความคิดเห็นอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ยังไงก็เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าชาวโลกแต่ละคนเขาคิดเห็นยังไงกับทีมชาติไทยจะแข่งกับตุรกีค่ำคืนนี้นะคะ แล้วก็คลิปในวันนี้ที่น้องหอมจะมานำเสนอให้พี่ทุกคนได้ชมนะคะ น้องหอมก็นำคลิปมาจากรายการช่อง One Master นั่นเองนะคะ และถ้าพี่ๆท่านไหนที่ชอบนะคะ ชอบดูการกีฬาหรืออะไรการกีฬาอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังในช่อง One Master ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เพื่อที่ไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มาแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะคะว่าแต่ละคนเข้ามาความคิดเห็นกันยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวมาชมกันค่ะ
เมื่อชาวโลกบางคนนั้นบอกว่าประเทศไทยจะไม่สามารถเอาชนะตุรกีได้ แต่ฝั่งเอเชียบอกว่าไทยจะสามารถเอาชนะตุรกีได้ เรื่องมันเลยเกิดอลเวงขึ้นมาครับคุณผู้ชม และแน่นอนครับวันนี้ช่องวันมาสเตอร์ผมจะพาคุณไปส่องคอมเมนต์ของชาวโลกทั่วโลกกันเลย รวมไปถึงชาวเอเชียของเราด้วยนะฮะ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าดูเดือดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ก่อนรับชมวิดีโอ ถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจและกด subscribe ช่องวันมาสเตอร์เพื่อติดตามข่าวสารได้ด้วยนะครับ ความคิดเห็นแรกเป็นชาวเอเชียเรานะครับ เป็นชาวฟิลิปปินส์ครับ ได้มาพูดถึงทีมวอลเลย์บอลประเทศไทยไว้ว่าตุรกีนั้นแน่นอน เขามีเบอร์ 18 ไงก็คือเซรากูเนสมีส่วนสูงตั้งเกือบ 2 เมตร คือ 197 เซนติเมตรเลยทีเดียว เขาเป็นตัวบล็อกที่โหดมาก บางทีก็สามารถเป็นตัวตบได้ด้วย ฉันคิดว่าประเทศไทยจะเจองานหนัก แต่ฉันก็เชื่อว่าประเทศไทยจะสามารถเอาชนะไปได้แน่นอน ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้มาพูดถึงทีมวอลเลย์บอลไทยไว้ว่า ฉันบอกแล้วไงว่ายังไงประเทศไทยก็ต้องสามารถเอาชนะตุรกีได้ ถ้าชนะไม่ได้ก็อาจจะเป็น 3-2 หรือ 2-3 เซตก็ได้ คุณอย่าเพิ่งตัดสินคน คุณอย่าเพิ่งตัดสินการกีฬาตั้งแต่กีฬายังไม่เริ่มการแข่งขัน ฉันอยากจะให้พวกคุณดูการแข่งขันก่อน ในวันที่ 14 นี้ที่ไทยจะเจอกับตุรกี และแน่นอนฉันจะรอเชียร์ประเทศไทย และฉันก็มั่นใจว่าประเทศไทยจะไม่แพ้เขา ความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นชาวเกาหลีใต้ได้มาพูดถึงทีมวอลเลย์บอลประเทศไทยไว้ว่า ครั้งหนึ่งฉันเคยมองประเมินฝีมือของพวกคุณต่ำเกินไป จนวันนี้พวกคุณพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าแม้กระทั่งเบอร์ 2 คุณยังสามารถเอาชนะได้ คุณอย่าไปสนใจเลยไอ้คอมเมนต์ดราม่าต่างๆนานาที่มันทำให้บั่นทอนจิตใจของพวกคุณกำลังใจต่างหากที่สำคัญที่สุด ฉันเป็นชาวเกาหลีแต่ฉันก็รักทีมวอลเลย์บอลประเทศไทยมากๆ ญี่ปุ่นนั้นก็เป็นหนึ่งในดวงใจของฉัน จีนนั้นเขาสุดยอดอยู่แล้ว ฉันหวังว่าประเทศไทยจะได้เข้ารอบไปสู่รอบชิงนะ ฉันจะรอเชียร์พวกเธอ ไม่ต้องกลัวใครมันพูดถึงพวกเธอไม่ดี แต่ฉันจะเชียร์เธอนะสาวๆประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับก็ได้มาแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดของชาวเกาหลีใต้คนนี้ว่าคุณพูดได้ถูกต้องแล้ว ครั้งหนึ่งประเทศไทยนั้นเคยเป็นมวยรองต่อจากเรา และตอนนี้เขานำพวกเราขาด อย่าอ้างเลยว่าพวกเรานั้นไม่มีพี่น้องของฝาแฝดนี่เป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้นและเห็นแก่ตัวเกินไป ฉันมองว่าประเทศไทยจะสามารถเอาชนะตุรกีได้ ให้พวกเธอเชื่อมั่นในแรงใจของพวกเธอ พรพันธ์เธอคือผู้นำที่ยอดเยี่ยม ความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นชาวรัสเซียคนนี้ได้มาพูดถึงทีมวอลเลย์บอลไทยไว้ว่า ศักยภาพของพวกเธอนั้นฉันเชื่อว่าพวกเธอทำได้ดี แต่ในเรื่องของกายภาพพวกเธอต้องยอมรับสาวๆว่าพวกเธอตัวเล็กมากๆ แม้ที่พวกเธอเล่นในอิตาลีฉันเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขาแค่กระโดดนิดเดียวเขาก็สามารถตีลูกลงได้อย่างง่ายดายและแน่นอนประเทศไทยขาดเรื่องนี้ ถ้าอนาคตประเทศไทยมีผู้เล่นที่มีความสูงมากกว่านี้มาเสริมทัพฉันเชื่อว่าประเทศไทยจะได้เข้ารอบในระดับโลกได้ง่ายกว่านี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับก็เป็นชาวไต้หวันนะได้มาพูดถึงเอสบราคาราเคสเธอจะลงแข่งด้วยไหมเพราะว่าเธอนั้นเป็นตัวสำคัญมากๆภายในทีม ฉันหวังว่าครั้งนี้ฉันจะเห็นเอสบาลงแข่งนะ ชื่อของเธอคือเอบาคาราเคสนะครับไม่ใช่เอสบาคาราเคสความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นชาวฟิลิปปินส์คนนี้ได้มาพูดถึงทีมวอลเลย์บอลสาวไทยไว้ว่า การที่พวกคุณจะสามารถเอาชนะตุรกีได้มันมีอยู่หนทางเพียง2ที่นั่นคือพวกคุณต้องเล่นบอลเร็วอีกหนึ่งอย่างพวกคุณต้องมีความกระตือรือร้นห้ามแสดงอาการเหนื่อยให้คู่ต่อสู้เห็นพวกเธอต้องแสดงศักยภาพของพวกเธอออกมาให้เต็มที่และฉันเชื่อว่าพวกเธอจะสามารถเอาชนะตุรกีได้อย่าลืมความเร็วสำคัญที่สุดบอลเร็วสำคัญที่สุดนะสาวๆความคิดเห็นต่อมานะครับก็เป็นชาวสิงคโปร์ได้มาตอบกับชาวฟิลิปปินส์คนนี้ว่าคุณพูดได้ถูกต้องเลยฉันสังเกตมาหลายรอบแล้วประเทศไทยแพ้บอลเร็วแพ้บอลสั้นแพ้จังหวะ2ไม่ใช่จังหวะที่3ที่มีการ under บอลมาแล้วมีการเซตก่อนจะเป็นการตบทำคะแนนประเทศไทยมักจะเสียแต้มง่ายๆและอีกหนึ่งอย่างคือลูกหยอดบอลประเทศไทยก็เสียง่ายเกินไปฉันอยากให้ประเทศไทยปรับปรุงตรงด้านนี้นี่เป็นความคิดของฉันเท่านั้นและฉันหวังว่าคนอื่นจะเห็นด้วยกับความคิดของฉันและก็มีชายอีกคนหนึ่งนะครับได้มาตอบสั้นๆไปว่าฉันเห็นด้วยกับความคิดของคุณความคิดเห็นต่อมานะครับก็เป็นชาวเวียดนามได้มาคอมเมนต์ถึงทีมวอลเลย์บอลไทยกับตุรกีไว้ว่าฉันมองทั้งสองทีมแล้วฉันเห็นความแตกต่างและข้อได้เปรียบและความเสียเปรียบต่างกันประเทศไทยนั้นได้เปรียบของความคล่องแคล่วแต่ตุรกีนั้นได้เปรียบด้านความเร็วในการตีบอลความสูงการกระโดดตบเขามีมากกว่าประเทศไทยและฉันเชื่อว่าบอลเร็วประเทศไทยจะทำได้ดีในครั้งนี้แต่ตุรกีอาจจะทำได้ดีกว่าไทยด้วยเพราะฉะนั้นฉันมั่นใจว่าตุรกีจะสามารถเอาชนะไทยได้ความคิดเห็นต่อมานะครับก็เป็นชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งได้มาแสดงความคิดเห็นต่อใต้เมนล่าสุดของชาวเวียดนามด้วยกันไว้ว่าฉันไม่เห็นด้วยกับความคิดของคุณการกีฬามันยังไม่ทันได้เริ่มขึ้นเลยไทยยังไม่ทันได้แพ้ตุรกีและตุรกีก็ยังไม่ทันได้แพ้ไทยทั้งคู่นั้นยังไม่ได้เจอกันแต่คุณกลับตัดสินใจด้วยความคิดของคุณสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฉันไม่ยอมรับจากนั้นชาวเวียดนามคนแรกที่เป็นเจ้าของโพสต์ก็ได้มาตอบกลับไปว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ฉันมีสิทธิ์ที่จะอธิบายคุณไม่มีสิทธิ์มาบังคับความคิดของฉันและชาวเวียดนามคนนี้ก็ได้มาตอบกลับไปว่าก็ใช่มันเป็นความคิดของคุณแต่คุณก็ไม่ควรเอาความคิดของคุณมาตัดสินคนอื่นมันไม่ถูกต้องและก็ยังไม่จบนะครับคุณผู้ชมเจ้าของโพสต์แรกชาวเวียดนามก็ได้มาตอบกลับไปว่าอย่างนั้นคุณกล้ามาเดิมพันกับฉันหรือไม่ว่าครั้งนี้ประเทศไทยจะแพ้ถ้าเกิดประเทศไทยแพ้คุณจะมีอะไรมาให้ฉันเป็นของตอบแทนและชาวเวียดนามคนนี้ก็ได้มาตอบกลับไปว่าแน่นอนที่บ้านฉันนั้นไม่ได้ยากจนอะไรเลยที่บ้านฉันนั้นมีงูเห่า10ตัวและงูสิงอีก10ตัวคุณอยากได้แบบไหนคุณไปเลือกเอาเลยอะไรสิคนเวียดนามรับประทานงูด้วยหรอครับแอดมินเพิ่งรู้ความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ครับได้มาพูดว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชนสาวๆประเทศไทยพวกเธอต้องพุ่งชนและพุ่งชนอย่างเดียวและต่อจากนั้นก็มีชาวอินโดนีเซียได้มาตอบกลับไปว่าใครพุ่งชนนะและทำไมพวกเขาต้องพุ่งชนกันด้วยเขาไม่กลัวหัวแตกหรอ คงจะเจ็บน่าดูความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นชาวโปแลนด์ได้มากล่าวถึงทีมไทยไว้ว่าครั้งหนึ่งฉันเคยอิจฉาพวกคุณประเทศไทยครั้งหนึ่งฉันเคยมองว่า FIVB นั้นลำเอียงครั้งหนึ่งฉันเคยมองว่าประเทศไทยนั้นจะไม่สามารถเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่หลายๆทีมได้แต่ครั้งนั้นฉันคิดผิดจริงๆเอาเป็นว่าฉันจะรอเชียร์พวกเธอพวกเธอแสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเธอสามารถผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายมาได้อย่างไม่น่าเชื่อฉันขอโทษที่เคยดูถูกศักยภาพของพวกคุณประเทศไทยความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นชาวอิตาลีครับได้มากล่าวถึงทีมไทยไว้ว่าพวกคุณจะสามารถเอาชนะเขาได้ก็ต่อเมื่อพวกคุณนั้นมีพัฒนาการที่สูงกว่าครั้งที่คุณเจอกับอิตาลีเราฉันหมายความว่าประเทศไทยจะสามารถเอาชนะพวกเขาด้วยบอลเร็วแท็กติกการเล่นของคุณต้องพึ่งพาอาศัยตัวหลักที่ทำบอลเร็วได้อย่างต่อเนื่องกำลังพวกคุณห้ามตกเด็ดขาดในการเจอกับพวกเขาประเทศไทยไม่มีอะไรจะเสียแล้วในครั้งนี้ คุณต้องใส่ให้เต็มที่ต้องเล่นให้เต็มที่เหมือนครั้งสุดท้ายที่พวกคุณได้เล่นบอลจงจำไว้ประเทศไทยพวกคุณจะสามารถเอาชนะเขาด้วยบอลเร็วและแท็กติกความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นชาวรัสเซียคนนี้ได้มากล่าวถึงวอลเลย์บอลไทยและวอลเลย์บอลของตุรกีไว้ว่าตุรกีจะสามารถบล็อกบอลได้เหนียวกว่าประเทศไทยแน่นอนเขามีส่วนสูงที่เหนือกว่าประเทศไทยความเร็ว speed เขาอาจมีมากกว่าและฉันเชื่อว่าประเทศไทยจะแพ้ตุรกีความคิดเห็นต่อมานะครับก็เป็นชาวไทยฮะได้มาคอมเมนต์ไปว่าพวกคุณหยุดดูถูกประเทศของฉันได้แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าประเทศของฉันจะไม่สามารถเอาชนะตุรกีได้การแข่งขันมันยังไม่ทันได้เริ่มต้นขึ้นเลยพวกคุณเลิกดูถูกประเทศอื่นเขาสักทีอย่าเอาตรรกะและความคิดเปื่อยๆของพวกคุณมาดูถูกประเทศของฉันขอร้อง peace ความคิดเห็นต่อมานะครับใช้นาม Facebook ว่ากระเทยลูก8ครับได้มาพูดว่าถ้าใครคิดว่าตัวเองเก่งกว่าเซตเตอร์พรพันธ์ก็ไปเล่นแทนตำแหน่งเขาเลยใครคิดว่าเก่งกว่าบุ๋มบิ๋มก็ไปแข่งแทนบุ๋มบิ๋มเลยบ้ากันหรือยังไงนี่คือการกีฬานะคุณแหมแต่ละคนเก่งกันจริงๆเลยไอ้พวกโค้ชทั้งหลายเนี่ยฉันอยากจะรู้และได้ครึ่งหนึ่งของนักกีฬาหรือเปล่าหยุดเห่าสักทีหนึ่งเถอะขอร้องเจ๊รำคาญกราบขอบพระคุณคุณกระเทยลูก8ด้วยนะครับความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นชาวพม่าฮะได้มาพูดถึงทีมไทยไว้ว่าครั้งนี้ประเทศไทยต้องยอมรับเถอะว่าพวกคุณจะแพ้ตุรกีดูจากสกอร์การเล่นของพวกเขาแล้วเขาเหนือกว่าพวกคุณประเทศไทยความคิดเห็นต่อมาครับก็เป็นชาวพม่าได้มาตอบกลับไปว่าคุณดูวอลเลย์บอลเป็นหรือจากนั้นครับชาวพม่าคนแรกก็ได้มาตอบกลับไปว่าฉันก็ดูไม่เป็นหรอกฉันรู้แต่ว่าใครแพ้ใครชนะแค่นั้นเองความคิดเห็นต่อมาครับเป็นชาวฮอลแลนด์ฮะได้มาบอกว่าฉันดูการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลตลอดและไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนเจอกับใครจีนเจอกับคู่นั้นญี่ปุ่นเจอกับคู่นี้ฉันมองแล้วว่าประเทศไทยจะสามารถเอาชนะตุรกีได้ก็ตรงที่ว่าประเทศไทยหากมีการเล่นสไตล์บอลที่หลากหลายมากกว่านี้มีความคล่องตัวพวกคุณต้องทุ่มสุดตัวประเทศไทยคุณถึงจะสามารถเอาชนะตุรกีได้และครั้งนี้ช้างอย่างเอเชียคือประเทศไทยและไก่งวงคือตุรกีความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นชาวญี่ปุ่นนะนานๆที่จะหลุดโผล่มาคอมเมนต์ทีครับอันนี้ผมใช้ Google แปลภาษาอาจจะไม่แม่นยำ 100% นะฮะเขาได้มาพูดถึงทีมไทยไว้ว่าประเทศไทยพวกคุณจะต้องดูการเล่นของทีมเราเป็นตัวอย่างก่อนฉันไม่ได้บอกว่าประเทศของฉันนั้นเก่งกว่าประเทศของคุณแต่สไตล์การเล่นทางเดียวที่จะสามารถเอาชนะตุรกีได้คือพวกคุณต้องมีการบล็อกที่แน่นกว่านี้พวกคุณต้องมีบอลเร็วที่สูงกว่านี้ประเทศไทยถึงจะสามารถเอาชนะเขาไปได้ฉันหวังดีจากชาวเอเชียด้วยกันและฉันหวังว่าพวกคุณจะผ่านเข้ารอบมาเจอกับญี่ปุ่นของเราไม่ว่าญี่ปุ่นหรือจีนหรือไทยจะผ่านเข้ารอบฉันก็จะรอเชียร์เสมอพวกเราคือคนเอเชียความคิดเห็นต่อมาครับก็เป็นชาวญี่ปุ่นได้มาตอบกลับไปว่ามันก็ไม่แน่เสมอไปตุรกีอาจจะสามารถเอาชนะทางของเราก็ได้เราอาจจะแพ้ทางตุรกีก็ได้ประเทศไทยนั้นเขามีสไตล์การเล่นบอลของเขาอยู่แล้วอย่างไรรอดูวันที่เขาเจอกับตุรกีก่อนดีกว่าและความคิดเห็นสุดท้ายนะครับเป็นประเทศที่เคยเป็นเจ้าภาพนั่นคือประเทศบัลแกเรียครับคุณผู้ชมได้มาพูดถึงทีมไทยไว้ว่าพวกคุณต้องกล้าสู้พวกคุณต้องกล้าคิดพวกคุณต้องมีสติในการเล่นพวกคุณต้องมีสมาธิที่สูงมากๆคุณถึงจะสามารถก้าวข้ามตุรกีไปได้ประเทศไทยจงทำให้ฉันเห็นอีกครั้งเหมือนแบบที่คุณเจอกับประเทศของฉันและคุณสามารถเอาชนะประเทศของฉันไปได้ประเทศไทยจงลุกขึ้นสู้ครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมสำหรับคอมเมนต์ของชาวโลกและชาวเอเชียเราที่ได้มาวิเคราะห์เกมได้มาแสดงความคิดเห็น ก่อนที่ไทยนั้นจะพบกับตุรกีเป็นอย่างไรบ้างครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะฮะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ก็สามารถมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้วันมาสเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันในอีก8ชั่วโมงข้างหน้า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและกด Subscribe หน่อยนะครับคุณผู้ชมฮะเพื่อรับชมข่าวสารในช่องของเราสำหรับวันนี้วันมาสเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันคะพี่ทุกคนนะคะ หลังจากที่ได้ฟังคอมเมนต์ชาวโลกไปแล้วนะคะ ก็โอ้พูดได้เลยยังดูเดือดจริง ๆนะคะ คืออย่างที่ แบบยังไงในรายการช่อง One Master พูดนั่นแหละนะคะ ก็คือยังไม่ได้ลงแข่งขันนะคะ ก็ไม่มีใครที่แบบจะรู้ได้ว่าจะแพ้หรือชนะนะคะ ก็ไม่ควรที่แบบจะดูถูกกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูตอนที่เกมแข่งขันกันเท่านั้นนะคะ ว่าใครจะแพ้หรือชนะนะคะ แต่ว่ายังไงก็แบบส่วนมากก็ต้องมีคนที่ให้กำลังใจอยู่แล้วนะคะ ก็คนที่แบบคิดลบไว้นะคะ คนที่แบบว่ายังไม่เห็นการแข่งขันแล้วก็มาแบบพูดให้เขาแบบไม่ดีก่อนอะไรเงี้ยก็คือหยุดคิดเถอะนะคะ ก็ยังไงก็รอลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ เวลา4 ทุ่มนะคะ ยังไงก็จะแพ้หรือชนะก็คำตอบอยู่ที่ตอนที่แข่งขันกันนั่นเองนะคะ แต่ยังไงยังไงนะคะ น้องหอมก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้ทีมชาติไทยทุกๆคนนะคะ สู้นะคะสู้ๆนะคะ ก็คนทั้งประเทศนะคะ ก็เชียร์ทีมชาติไทยอยู่แล้วนะคะ น้องหอมก็เป็นอีกหนึ่งคนหนึ่งที่อยู่ในประเทศพม่านะคะ แต่ถึงแม้ว่าน้องหอมจะดูรายการวอลเลย์บอลหญิง อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่อง 100%นะคะ แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยค่ะนะคะ แล้วก็โอเคค่ะนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ น้องหอมก็จะต้องขอตัวลาพี่ทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ชอบฟังกีฬาต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมในช่อง One Master ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเครื่องค่ำคืนนี้นะคะ เวลา4 ทุ่มนะคะ ก็รอติดตามชมวอลเลย์บอลหญิงพบกับตุรกีนั่นเองนะคะ ก็ใครที่ชอบนอนดึกๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายการสดได้เลยนะคะ แต่ว่าน้องหอมก็คือต้องขอตัวนอนก่อนนะคะ เพราะว่าน้องหอมนอนเช้าทุกวันนะคะ ประมาณ2-3 ทุ่มก็นอนแล้วนะคะ ระหว่างถ่ายคลิปนี่ก็ยังง่วงนอนอยู่เลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ยังไงก็จะแพ้หรือชนะนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์มาให้น้องหอมได้ชมกันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้หอมค่อยตื่นมาดูอีกทีนึงนะคะ ว่าทีมชาติไทยจะแพ้หรือชนะนะคะ ก็ขอให้สู้ๆนะคะ ขอให้ทีมชาติไทยได้ชนะกลับมานะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้น้องหอมก็จะต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์พี่ PFC ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย